มาดูพี่แบงค์ครับ โอ้โหนี่ครับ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 โอ้โห สุดยอดครับ โอ้โห โอ้โห ไอ้พาครับนี่ฮะ โอ้โหโอ้โหนี่ครับทางของไอ้ครับโอ้โหทางของไอ้ครับนี่
SixtyOne Enduro.
สวัสดีครับพบกับ SixtyOne Enduro ขี่ไปโม้ไปสไตล์ของหนึ่งลิงบลึงกับป้ากันทำแล้วนะครับ วันนี้ครับจุดนัดพบ วัด ประกาศธรรมนะครับ หรือว่าบ้านกาดฮาวนะครับตำบลสลวงอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ วันนี้วันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับ พวกเรานะครับมารวมตัวกันโอ้เยอะครับเยอะแยะครับประมาณ 30 กว่าคันนะครับ นี่99เท่าหัวใจเพชรครับที่แบงค์ท่ารั้วที่สมพรนะครับหรือว่า เยอะแยะมากครับสมาชิกวันนี้นะครับ ประมาณ 20-30 คันได้นะครับ ดูครับ นะครับพระพุทธรูปบ้านกาดหาวเป็นพยานนะครับ พวกเราเนี่ยสักการะพระพุทธรูปอิ่มอกอิ่มใจกันแล้วนะครับ นี่ฮะพี่น้อง Enduro ครับ กลุ่มไหนมีใจไปได้หมดครับผมดูครับ นี่ครับ จุดปล่อยตัวนะครับ โอเพนออกก่อนนะครับ 71ไอ้99ครับไปครับพี่แบงค์ครับนี่ครับแต่ละท่านครับไป นี่ครับนี่ครับนี่ครับโอ้โหพร้อมแล้วไปเลยนะครับ ออกตัวครับ นี่พี่น้องแม่สาใหม่นะครับ มีหลาย ๆ ทีมครับ มาร่วมกันวันนี้ โอ้โหสุดยอดครับสุดยอดครับ นี่ครับ นี่ มาครับมาครับมาครับ ไปครับไป95ไอพาไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะปิดท้ายนะครับ อีกเช่นเคย วันนี้ก็จะมีมือใหม่หน้าใหม่หลายหลายกันเลยครับ มือเก่าหน้าเก่าก็เพียบเลยครับ <laughs> ช่วยป้ากันไปครับ มิตรภาพในการขี่รถนี่เหมือนมีปิดกั้นนะครับ ว่ามือใหม่มือเก่า เขาขี่เอาม่วนนะครับไม่ได้ขี่เพื่อแข่งแย่งแข่งขันชิงดีชิงเด่นนะครับ ขี่เพื่อออกกำลังกายนะครับ ฝึกฝนทักษะนะครับเปิดมิตรภาพนะครับ มิตรภาพที่เราได้มาเจอมาออกกิจกรรมด้วยกันนะครับ ถามว่าการขี่รถวิบากแบบนี้อันตรายก็ ตอบเลยว่า มีครับมีอันตรายอยู่ เราต้องระวังครับอุปกรณ์ safety เราต้องพร้อมนะครับ ถ้าบอกพร้อมนี่ เป็นเรื่องนะครับ เกิดอะไรขึ้นครับ เอ้า ได้ละ อุโมงค์ไม้ไผ่เยอะแยะครับ ที่ไหนก็มีเหมือนกันครับ นี่ ไปแบบชิวๆครับ วันนี้ครับ ชิวๆ ดูครับเทพไอซ์ต้องมาบริการเราครับ <laughs> ไม่งั้นไม่ได้ไปครับ ดินครับหินครับ ไปแล้วครับโอ้ไปแล้วครับ <laughs> เอ้ครับ เอาแล้ว เอาเลย เอาแล้ว รถเล็กรถใหญ่ปั่นกันมันแล้ววันนี้ครับ <laughs> เอาแล้ว ความชันยังไม่เท่าไหร่ครับแต่ว่ามันเป็นหินครับหินพุ้ยครับ ลำบากหน่อยครับ โอ้โห เยี่ยมครับเยี่ยมครับ แหมเดินคันเร่งไปเลยปาน ดูนี่ครับ โอ้โหสบายสบายครับ นี่คันนี้สุดยอดครับ หมายเลข2นี่ เอาไป ไปครับไปข้างหน้าเลย เยี่ยมมากเยี่ยมมาก มาดู W ครับ นี่ครับโอ้ง่ายนะครับชิวๆครับโอ้เยี่ยมเยี่ยมนี่ครับ โอ้โหมีไฟกระพริบมาเลยครับนี่ส่งสัญญาณว่าอร่อย มาอร่อยหรือเปล่า โอ้โห นี่ครับโอ้อร่อย โอ้เยี่ยมครับเทพไอครับ ไอสวิตนี่ ไอพาเพลินนี่ไอสวิตได้ดูรถใหญ่ครับ CRF ครับ โอ้โหยางกึ่งครับ นี่ครับมีใจไปได้หมดโอ้โหโอ้โห แจ๋ว ลวดเลยลวดเลย ไปนี่ครับนี่ครับ โอ้โห เท่จะง่ายกว่า ไปลวดไป เยี่ยมเยี่ยมไปแน่เนาะ โอ้อันนี้มันต้องบอกหลาย <laughs> คันเทพคันเทพ โอ้โหเดินนิ่มๆเดินนิ่มๆเดินนิ่มๆไอ้สมพรนะครับสุดยอดครับ XR 250โอ้โห โอ้โหโอ้โหไปลวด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 เลย ไปไปเยี่ยมมากเยี่ยมมากนี่ลายนี้เลยลวดเลย โอ้โหโอ้โห โยฮังครับเนี่ยไอ้ยา นักปั่นครับนักปั่นครับปั่นหินครับโอ้นักแข็งแรงดีครับดูครับ <laughs> นักแข็งแรงดีเขาคือขี่ขึ้นนะครับอันนี้ไม่อยากขี่ครับจากโชว์แหงครับ <laughs> เมียสั่งลุย ไป อีกอ่ะอีกอ่ะโอ้โห เฮินๆไปเลย โอ้โหครับ โอ้โห230ครับโอ้โห เนี่ยครับรถแรงนี่ขึ้นง่ายๆเลยครับ มาครับมีใจไว้ได้หมดครับนี่สุดยอดครับหัวใจ แกร่งเนี่ย ไปรวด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 อะไรอะไร นี่ครับเยี่ยมมากครับไป โอ้โห มา รวดเลยรวดเลย เยี่ยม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  นี่ไปไปเยี่ยมมากครับ โอ้โหคันนี้เจ๋งครับบังลมคันนี้เจ๋งครับ โอ้ง่ายๆเลยครับไป โอ้นี่ครับ นี่เจ้าถิ่น โอ้ขี่ง่ายๆเลยครับสุดยอดครับ95ครับ
เฮ้ย
ดีทดสอบหินทดสอบหิน อย่าให้อายบังลมนะครับเนี่ยไปง่ายๆเลยครับสุดยอด150ได้ข่าวว่าข้างหน้ามีเนินสนุกสนุกตามไปดูครับ โอ้โห เอาครับ มันครับมันครับ สุดยอดครับ โอ้หัวจิตหัวใจ นี่ครับบังลม โอ้โห บรรยากาศครับ น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลา โอ้โหบรรยากาศครับ นี่ครับเบอร์20จากทีมแม่สาใหม่โมโตนะครับ โอ้โยฮังครับแม่สาใหม่โมโตครับนี่สุดยอดครับนี่บังลมครับ มีใจไปได้หมดนี่ สุดยอดมาครับนี่เบาๆครับเบาๆครับทีมแม่สา โอเคสวยงามครับ เบาๆครับโอ้โหเนี่ย โอ้โหดูครับ สะพานแขวนครับ เลือกเอาครับสะพานแขวนเลย ลุยน้ำครับ นี่ โอ้โห ดูครับดูครับโยกเยกเลยครับ นี่ครับไอ้พาวครับ <laughs> อาจารย์เงา ดูนี่แบงค์ครับ โอ้โหสวยงามครับนี่ครับท่าทางครับ จัดทรงได้สวยครับ มาดูครับ ลงไง พี่น้องแม่สาใหม่โมโตเนี่ย วันนี้มาร่วมทีมกับพวกเรานะครับ โอ้โห อันนี้อดีตขายน้ำปั่นครับนี่ <laughs> วันนี้มาขายมาปั่นน้ำโชว์นี่โอ้ยยกอะยกยก มาอยู่กับเพชรเลย ยกอะ ต่อใต้เถอะ มาดู KTM ครับรถระดับโลก นี่ครับ ขับขี่โดยเท่าหัวใจเพชรนี่ครับ นี่ฮะ เรามาดูลีลาและท่าทางของเขา เขารับการฝึกทักษะมาเรียบร้อยแล้วนี่ โอ้โหนี่ครับ วันนี้เท่าหัวใจเพชรจะมาโชว์ให้หมู่เฮาดูนะครับ การขับขี่ มันเป็นยังไงสอนให้ขี่ให้เด็กมันดูนี่ครับขี่ให้เด็กมันดูครับ นี่ครับง่ายๆครับ เพราะรถมี torque ครับ นี่ครับ นี่ครับรถมี torque โอ้โห วาวเปิดหรือเปล่า นี่ครับทักษะร้ายกาจมากครับเข้าหัวใจเพชรครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห เนี่ยครับดูทักษะ โอ้โหทักษะ โอ้สวยงามครับสวยงามครับ โอ้สวยงามครับอย่าจับนะจับนี่โกรธเลยนะโกรธเลยนะ จับรถนี่โกรธเลยนะ โอ้โห ดูครับ นี่คือทักษะการเอาตัวรอดครับอย่าจับนะครับอย่าจับนะครับ โอ้ โอ้โห วาวเปิดโลกเปียนะครับอย่าจับนะครับ
โอ้ต้องช่วยกันดู
ไปได้โคตรนะป่าจะโคตรนะ
เนี่ย ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม ผมไม่ยอม
เนี่ย ครับ ดูครับ FC ครับ FC เพียบครับดูดูครับดูครับดูครับดูคนเอาใจช่วยเท่าใจเพชรครับดู ก็เทียบ ไอ้พาวครับ มาดูไอ้พาวครับ โอ้โหสวยงามครับพี่แบงค์ท่ารั้วครับตามมาครับออนสองครับอันนี้ ออนสองกับออนหนึ่งครับ ไปครับ โอ้โหนี่พี่แบงค์ครับสเต็ปพี่แบงค์ครับ โอ้โหแน่นอนจริงครับ ออกขวาหน่อย เลย เดี๋ยว เป็นคือดังหน่อยป่ะ ระวังหัวหน่อย ก้มหัว ค่อยๆไป ปึ๊บปึ๊บไป เดี๋ยวผม ดึงหน้า ระวังหัว เอ้าระวังหัว โอเคไปเลย ระวัง โอเคไป นี่ครับมาดูลีลา KTM นะครับเอาปี1999 9หัวจะไม่ต้องโอ้โหนี่ฮะ การจัดท่าทางสวยๆครับ นี่ครับการตัดลายครับนี่ครับช่วงล่างดีครับ ดูลีลาพี่แบงค์ครับเนี่ย ตะโกนให้พี่แบงค์ได้ยินหน่อยครับ สุดยอดจริงๆครับนี่ครับ สุดยอดครับนี่อีกอะมอนัท <laughs> นี่ครับนี่ไอพาครับไม่ทัน KTM เลยนะครับวันนี้ครับ
ยังได้กับล่ำเรือเนี่ย
ขี่อย่างงี้ไปลงมือใหม่นะครับเนี่ย <laughs> ลีลาไอพาครับ <laughs> หมดเวลาแล้วครับ โอ้ดูลีลาไอพาครับดูลีลาครับ เอวอ่อนครับ ไอหนุ่มเอวซิ่งครับนี่ เอ้ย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 อย่างนั้น โอ้เข้าครับเข้าไปครับโอ้ มาดูพี่แบงค์ครับ โอ้โหนี่ครับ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 โอ้โห ครับ โอ้โห โอ้โหไอ้พาครับนี่ฮะ ทางของไอ้ ทางของไอ้ครับ โอ้โหโอ้โหนะครับทางของไอ้ครับโอ้โหทางของไอ้ครับนี่